สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับห้องเรียนออนไลน์ by ครูอำนวย แต่งบทร้อยกรอง เรามาดูความหมายของกลอน กลอนเป็นบทร้อยกรองประเภทที่บังคับคณะสัมผัสและเสียงวรรณยุกต์ อาจกล่าวว่าเป็นบทร้อยกรองที่ผู้คนนิยมแต่ง ต่อไปกลอนสุภาพ กลอนสุภาพถือได้ว่าเป็นต้นเค้าของกลอนประเภทต่างๆ แบ่งออกเป็นหลายชนิด โดยเรียกชื่อตามจำนวนคำหรือจำนวนพยางค์ในการแต่ง เช่น กลอนสี่ กลอนหก กลอนแปด หรือ กลอนเก้า แต่กลอนสุภาพหรือกลอนแปด เป็นกลอนที่นิยมแต่งกันมากที่สุดค่ะ ต่อไป แผนผังกลอนสุภาพ แผนผังกลอนสุภาพหรือกลอนแปด วรรคแรกขึ้นด้วยวรรคสดับนะคะ วรรคสดับ วรรครับ วรรครอง และวรรคส่ง วรรคสดับ วรรครับ วรรครอง วรรคส่ง คำสุดท้ายของวรรควรรคสดับไปสัมผัสคำที่สามของวรรครับ คำสุดท้ายของวรรครับไปสัมผัสคำสุดท้ายของวรรครอง และคำสุดท้ายของวรรครองไปสัมผัสคำที่ห้าของวรรคส่ง และมีสัมผัสระหว่างบทนะคะ นี่คือแผนผังกลอนสุภาพ ตัวอย่างกลอนสุภาพ กลอนสุภาพแปดคำประจำบ่อน อ่านสามตอนทุกวรรคประจักษ์แถลง ตอนต้นสามตอนสองสองแสดง ตอนสามแจ้งสามคำตามจำนวน กำหนดบทระยะกะสัมผัส ให้ฟาดฟัดชัดความตามกระสวน วางจังหวะกะทำนองต้องกระบวน จึงจะชวนฟังเพราะสนอใจ และเรียนดูนะคะ สัมผัสคำแผนผังบังคับของกลอนแปดหรือกลอนสุภาพนะคะ นี่คือหน้าตาที่ครูยกตัวอย่างมีทั้งหมดสองบทมีสัมผัสระหว่างบทนะคะคำแรกคำสุดท้ายคำว่า บ่อน ไปสัมผัสคำว่าตอน คำว่าแถลงสัมผัสคำว่าแสดง และคำว่าแสดงสัมผัสคำว่าแจ้งสัมผัสระหว่างบทคือคำว่านวล กับสวน สัมผัส บทต่อไปที่ส่งนะคะคือคำว่าสัมผัสไป สัมผัสคำว่าฟัด คำว่าสวนไปสัมผัสคำว่ากระบวนและคำว่ากระบวนสัมผัสคำว่าชวนนะคะ ลักษณะ ลักษณะบังคับของกลอนสุภาพ ลักษณะบังคับของกลอนสุภาพ ประกอบด้วย หนึ่ง คณะ บทหนึ่งมีสองคำกร หรือสี่วรรควรรคหนึ่งหนึ่งมีเจ็ดถึงเก้าคำ ส่วนมากนิยมให้มีแปดคำ สอง สัมผัส สัมผัสหมายถึงคำคล้องจองกัน ซึ่งการใช้ คำคล้องจอง จะใช้สัมผัส ในและสัมผัสนอก และเป็นบทร้อยกรองที่นิยมแต่งกันมาก ประเภท ประเภทของกลอนสุภาพ กลอนสุภาพแบ่งออกเป็นสองประการคือ หนึ่ง กลอนขับร้อง กลอนเพลง กลอนขับร้องประกอบด้วยกลอนบทละคร กลอนบทเสภา กลอนสักวา กลอนดอกสร้อย กลอนเพลง ประกอบด้วยกลอนนิราศ กลอนนิทาน กลอนเพลงยาว กลอนบทละคร เป็นกลอนที่แต่งขึ้นสำหรับแสดงละคร นิยมแต่งวรรคละ หกถึงเก้า คำ โดยขึ้นต้นบทด้วยคำว่า มาจะกล่าวบทไป เมื่อนั้นและบัดนั้น กลอนเสภา แต่งขึ้นสำหรับขับเสภา ให้ขึ้นต้นด้วยคำว่าครานั้น ไว้ต้นกลอนวรรคแรก กลอนสักวา ใช้เล่นเป็นกลอนกลอนสดโต้ตอบกัน มักนิยมใช้ หกถึงเก้า คำ ขึ้นต้นวรรคสดับบาทแรก ว่าสักวา และจบวรรคส่งของบาทสุดท้ายว่า เอ่ย กลอนดอกสร้อย นิยมแต่งเป็นสี่คำกลอน หรือ แปดวรรค วรรคสดับ ในการขึ้นต้นบทจะใช้สี่คำ โดยเพิ่มคำว่าเอ่ยไว้ระหว่างกลาง และจบบาทที่สี่ด้วยคำว่าเอ่ย กลอนนิทาน ใช้คำกลอนแต่งเป็นเรื่อง อาจเรียกชื่อหนึ่งว่า กลอนนิยาย ขึ้นต้นด้วยวรรคสดับ หรือวรรครับก็ได้ เมื่อจบเรื่องใช้คำว่าเอ่ยในวรรคส่งของบาทสุดท้าย กลอนเพลงยาว การแต่งกลอนเพลงยาว สามารถแต่งได้ยาวเท่าใดก็ได้ ตามเนื้อหาของความที่กวีต้องการพรรณนา กลอนเพลงยาวจะขึ้นต้น เรื่องบทแรกด้วยวรรครับ และเมื่อจบลงด้วยใช้คำว่า เอ่ย เป็นคำสุดท้ายของวรรคส่งในบทสุดท้าย กลอนนิราศ มีลักษณะการแต่งเหมือนกับกลอนเพลงยาว คือขึ้นต้นด้วยวรรครับ และมีคำว่านิราศปรากฏอยู่ แต่บางเรื่องก็ขึ้นต้นด้วยวรรครับไม่ไม่มีคำว่านิราศก็ได้ กลอนนิราศ คร่ำครวญถึงความรัก ความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพราก การตัดพ้อ หึงหวง แต่กลอนนิราศจะเน้นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล เพราะนิราศหมายถึงการจากไป ค่ะ ชั่วโมงนี้พบกับครูอำนวยนะคะ ชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียน การ แสดงแผนผังการบังคับ ชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน